เตือนด่วน ประกาศรายชื่อ 45 จังหวัดเสี่ยงฝนตกหนัก น้ำท่วม อีสานฝนมาแล้ว พร้อมชุ่มฉ่ำ ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพุธที่ 11 กันยายน 2567 บริเวณภาคเหนือหลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกหนักจนเกิดน้ำท่วม มวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้อง แต่ในขณะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกน้อยมาก ต้นข้าวถึงกับแห้งเหี่ยวใบเหลืองขาดแคลนน้ำ เช่นเดียวกันกับในบริเวณภาคกลางหลายพื้นที่ได้รับฝนเพียงเล็กน้อย แต่กลับต้องเจอกับสถานการณ์น้ำท่วมเนื่องจากมวลน้ำเหนือไหลบ่าลงมา สภาพอากาศในแต่ละพื้นที่มีความแตกต่างกันมาก แต่อย่างไรก็ดีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พายุยางิที่สลายตัวลงไป จะส่งผลทำให้ร่องมรสุมนั้นเริ่มขยับต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นจะขยับตัวต่ำลงมาอีกพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของประเทศ ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำลูกเล็กๆ เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บริเวณประเทศไทยของเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยลักษณะของฝนจะตกแช่แบบนานๆหลายชั่วโมง ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ ลักษณะอากาศทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด ฝนจะเริ่มตกหนักเกิดขึ้นในช่วงไหน บริเวณใดพื้นที่ใดจะได้รับผลกระทบกันบ้าง พื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้งในขณะที่หลายพื้นที่ได้รับฝนกันแบบชุ่มฉ่ำจะมีโอกาสได้รับฝนหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณประเทศไทยของเรายังคงได้รับอิทธิพลจากร่องมรสุมหรือร่องฝนที่พาดผ่านในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่บางช่วงเวลาจะเคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านในบริเวณภาคกลางตอนบน ประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดด้วยกำลังปานกลาง จึงส่งผลทำให้ภาพรวมบ้านเราจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลังจากนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆ จากอิทธิพลของร่องมรสุมที่จะเคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 18 กันยายน อีกทั้งจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอีกด้วย จึงเป็นเหตุปัจจัยทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกชุกตกแช่มากกว่าเดิม ทางสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช.
จึงได้ประกาศพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยพื้นที่เสี่ยงภัยต้องเตรียมตัวรับมือ กระจายตัวอยู่ในพื้นที่ 45 จังหวัด ในบริเวณภาคเหนือที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน ตาก พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์ และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ สุราษฎร์ธานี ตรัง และสตูล พ่อแม่พี่น้องในพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ พื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง ให้ติดตามสภาพอากาศและเตรียมตัวรับมือเป็นพิเศษ ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้หลายพื้นที่จะมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่าย บริเวณภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกและภาคใต้ จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยในบริเวณภาคใต้จะเริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นในช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวเป็นวงกว้าง โดยจะเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ บางพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง ส่วนในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึกกลุ่มฝนจะเคลื่อนตัวไปปกคลุมบริเวณทางด้านทิศตะวันออกของประเทศ ทั้งบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางไปจนถึงตอนล่างทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง คาดว่าจะเข้าไปตกในพื้นที่ที่รอคอยฝน บรรเทาความเหี่ยวเฉาของพืชผลทางการเกษตร โดยภาพรวมจะมีฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในวันถัดไปนะคะ สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-34 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มหาสารคาม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกยังคงมีโอกาสเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ หลายพื้นที่เริ่มมีมวลน้ำสะสม เมื่อมีฝนตกหนักถึงหนักมากเพิ่มขึ้นมาอีก จะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ชุมชนเมือง พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ระยะนี้ยังคงมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยของเราจะค่อยๆมีฝนเพิ่มมากขึ้นอีกเนื่องจากร่องมรสุมจะขยับตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและอีกหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลาง จึงทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 12 กันยายนจะมีฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้พื้นที่อื่นๆยังคงมีเพียงเมฆครึ้มเท่านั้น จากนั้นในช่วงเย็นกลุ่มฝนจะเริ่มแผ่กระจายตัวในหลายพื้นที่ทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกและภาคใต้โดยบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ในขณะที่ช่วงค่ำไปจนถึงช่วงดึกกลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันออกเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้โดยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออาจจะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึก กลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปทางด้านทิศตะวันออกของภาคนะคะ เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในวันที่ 13 กันยายนจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จากนั้นในช่วงบ่ายยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ตอนกลางสำหรับในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำตามโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในขณะที่บริเวณภาคเหนือมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยถึงปานกลางบางพื้นที่เท่านั้น ส่วนในช่วงค่ำไปจนถึงช่วงดึกยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกตอนบนและภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมื่อดูโมเดลต่อเนื่องในช่วงเช้าของวันที่ 14 กันยายนจะเห็นได้ว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองในบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทางด้านทิศตะวันออกของภาค ภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งนี้เนื่องจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่มีกำลังแรงขึ้นโดยพัดเข้าสู่พายุที่อยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งพายุดังกล่าวมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปทางบริเวณประเทศญี่ปุ่นพายุลูกนี้จึงไม่ส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยของเรานะคะแต่จะเหนี่ยวนำดึงดูดลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้มีกำลังแรงขึ้นเท่านั้น เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นของวันที่ 14 กันยายนภาพรวมจะมีฝนเพิ่มขึ้นเข้าปกคลุมทั้งในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ จากนั้นในช่วงค่ำยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับในช่วงดึกจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกตอนล่างและภาคใต้ฝั่งตะวันตก บางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันที่ 15 กันยายนเลยทีเดียว หลังจากนั้นตามโมเดลจะเห็นได้ว่าร่องมรสุมจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนตัวปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงบ่ายของวันที่ 15 กันยายน มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ในขณะที่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงค่ำกลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่ง ซึ่งในช่วงดึกยังคงมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มวลอากาศหมุนตัว ฝนที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนที่ตกแช่อยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง กันแบบยาวนานหลายชั่วโมงติดต่อกัน อาจเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยให้ติดตาม เตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังกันเอาไว้ด้วยนะคะ โดยหย่อมความกดอากาศต่ำจะหมุนควงปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลายวันติดต่อกัน หลังจากนั้นหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกและภาคกลางในช่วงวันที่ 18 ถึง 19 กันยายน จึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรามีโอกาสเกิดฝนตกชุกหนาแน่น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างต่อเนื่อง ทั้งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ไปจนถึงวันที่ 20 กันยายนเลยทีเดียว จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศโดยทั่วไปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการเตรียมตัวรับมือกับลักษณะอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนในช่วงนี้นะคะ บางพื้นที่มีฝนเพิ่มขึ้น จะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากพ่อแม่พี่น้องบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ให้ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสม ส่วนพื้นที่ที่ยังคงแห้งแล้ง และรอคอยฝน ขอให้ได้รับฝนในเร็ววันค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ